รู้สึกจะโชคดีมากเพราะว่ากลับมาปีแรกเนี่ยตอนที่ที่สอบจบกลับมาเนี่ยเป็นปีแรกที่เรามีแพทย์ที่มาเริ่มฝึกที่จะเป็นจิตแพทย์เด็กเป็นรุ่นแรกแพทย์รุ่นแรกเนี่ยจะเป็นเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันก็เป็นรุ่นพี่ก็มีเป็นหมอเด็กมา
ค่ะ ค่ะ คือสมัยก่อนรางวัลนี้ก็ทำให้คุณหมอมีคนจับตามองมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ค่ะแล้วเขาก็คงขออีกหลายอย่างอะค่ะเขาจริงๆแล้วคือคือพูดพูดถึงเราก็ต้องเขียนทุกอย่างที่เราทำ <laughs> ในช่วงสิบกว่าปีแต่ว่าคือตามภาษาคนอังกฤษเขาก็จะขอสั้นๆเขาขอว่าเราเราทำอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเรื่องการ
ค่ะ อ๋อ สรุปสรุปให้หน่อยค่ะ
การการฝึกหัดคนในประเทศเราเราดูคนไข้กลุ่มไหนบ้างซึ่งอันนี้เราก็ได้ดูกับคนไข้หลากหลายทั้งคนไข้ในโรงพยาบาลคนไข้ตามมูลนิธิเรื่องสิทธิเด็กเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็สุดท้ายเขาของานวิจัยกับตำราซึ่งเขาก็ขอบอกว่าไม่ต้องเขียนมาเยอะเขาขอแค่สิบอันเด่นๆก็พอดีตรงไหนที่ได้ทำก็ก็ก็เขียนลงไปก็คงจะเข้าเกณฑ์
ค่ะ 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 โอ้
ที่ที่เขาพิจารณา
ก็เลยเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้จากสถาบันนี้โอ้ยต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณหมอแล้วก็ต้องไปไปรับรางวัลเมื่อไหร่คะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดือนมิถุนาค่ะทุกทุกปีเนี่ยเขาจะมี
เดือนมิถุนา
งานประชุมประจำปีของราชวิทยาลัยจิตแพทย์แห่งประเทศอังกฤษ
ค่ะ
แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่เขาจะเป็นการนำเสนอ fellowship คนใหม่แล้วเขาก็ให้เราตอบรับไปว่าเราจะไปรับไหมจะไปร่วมพิธีไหมแล้วเขาก็คงจะมีประวัติเรานำนำเสนอตรงนั้นก็
อ่า ตื่นเต้นแทนเลย
ก็
Winchester College ที่อังกฤษ ซึ่งก็เป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของอังกฤษนะครับ
ค่ะ From Award Winchester College ซึ่งเป็นทุน สอง ปีก่อนจะถึงระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ต้อง Eton
ครับ
College
ครับคือโรงเรียน Eton College นะครับเขาจะให้ทุนที่เขาเรียกว่า King Scholarship เนี่ยครับ
ค่ะ
มาให้ให้เด็กปีละประมาณ สิบสี่ คนนะครับ
วิทยาลัยชั้นนำของอังกฤษนะคะ ซึ่งคนที่ไปเรียนเนี่ยก็เป็นระดับลูกท่านหลานเธอ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมว่ามีใครบ้าง
ก็มี Prince William กับ Prince Harry ครับ
อ่า เจ้าชายวิลเลียม เจ้าชายแฮร์รี่ ใครอีกคะ
มีรัชกาลที่เจ็ดของเมืองไทยเนี่ย
อ่า ของเมืองไทยก็คือล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงศึกษาจากอีตัน และใครอีกคะ
เออคุณนาครับ
คุณนะ คุณนะค่ะ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยดู คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเป็นน้องชายของคุณหมออลิสา คุณหมออลิสาเนี่ยเป็น เป็นลูกสาวศาสตราจารย์นายแพทย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสดใสเวชชาชีวะ เป็นพี่คนโต แล้วก็น้องก็คุณงามพันธ์เวชชาชีวะกวีซีไรต์ แล้วก็คุณอภิสิทธิ์ โอ้โห ทั้งบ้านเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ คุณหมอมีวิธีการดูแลเลี้ยงลูกกันมาในบ้านยังไง ตั้งแต่รุ่นคุณหมอจนไปถึงรุ่นลูก
อ๋อถ้ารุ่นของของหมอเองนี่ก็รู้สึกว่าสมัยเด็กๆก็คือเป็นเด็กชอบเรียนหนังสือนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีความสามารถพิเศษที่จะทำอย่างอื่นคือเล่นกีฬาก็ไม่เก่งวาดรูปไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้ก็ดูออกจะเป็นเด็กเรียน
ค่ะ จริงเหรอคะ หนุ่มนี่ละคะเลี้ยงมีวิธีเลี้ยงยังไง
สองหนุ่มนี่แหละคะ
เดี๋ยวนะ
ยังไงนะคะที่ที่จริงๆก็คือดุค่ะเป็นคนดุก็คือกับลูกนี่เอาจริงคือคือสองคนนี้
ดุใช่ไหมคะ อืม
สมัยไปโรงเรียนจะบอกเลยครูคนไหนคนไหนก็ไม่กลัวนะคะไม่มีใครดุกว่าแม่
คุณแม่ดุเรายอมแต่ว่าครูดุบางทีเราไม่ยอม
อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมในโรงเรียนด้วยหรือเปล่า คือครูให้ให้กล้าแสดงออก ให้โต้ ให้เถียง ให้อะไรอย่างนี้เหรอ หรือว่ายังไงคะ
ก็เขาให้ แสดงออกเยอะเหมือนกัน
อืมก็เลยก็เลยทำให้มันไม่เหมือนเด็กสมัยก่อนแล้วนะคุณ
คือเขาเริ่มต้นแลลูกทีนี้ตัวเองเนี่ยเป็นคนคือพูดคำไหนคำนั้นคือจะเป็นคนที่ไม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ยืดหยุ่นพอสมควรแต่ว่าถ้าไม่ก็คือไม่เพราะฉะนั้นลูกเนี่ยจะชินมากับการว่า
ค่ะ
งานก็ทำให้เสร็จส่งซะแล้วก็เรียนไปตามเกณฑ์ที่ควรจะเรียนถึงเวลาสนุกก็สนุกกันเต็มที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็คงจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวต้องถามตัวเขาด้วยค่ะแต่ส่วน
ก็เป็นจังหวะว่าจังหวะที่จะเข้มงวดก็ต้องเข้มงวด
มันมันเริ่มจากตรงนั้นใช่ค่ะเพราะเราเข้ามามีส่วนในการดูแลการทำการบ้านตั้งแต่ต้นมาถึงตรงนี้แล้วก็คิดว่าจริงๆแล้วตรงนี้เขาก็สร้างมาแต่เด็กเหมือนกันคือคือมีมีนิสัยในการที่ว่าต้องถามเขาสองคนนี้ครูจะชอบพูดเวลาไปประชุมผู้ปกครองว่าสองคนนี้ยังไงก็ต้องเสร็จคือเขาจะเป็นคนที่ทำงานแล้วก็ต้องทำจนจนสำเร็จนะจะดีไม่ดีอีกเรื่องนึงแต่จะพยายามทำจนเสร็จเพราะเออถ้าทำได้ดีด้วยก็ก็จะดีซึ่งตรงนี้มันมันต่างกันเพราะว่าวิธีใหม่ว่ามีเวลามากขึ้นแต่ว่างานต้องทำให้ดีขึ้นต้องใช้เวลากับมันมากขึ้นและละเอียดขึ้นเนี่ยต้องถามตัวเขาดูตรงนี้เป็นอันที่เราคิดว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เราเจอแต่พอดีนิสัยในการทำงานวินัยในการทำงานเนี่ยมันคงมีมาเก่าด้วยก็ทำให้เขาจัดการ
ค่ะ ค่ะ มีความรับผิดชอบสูงมาก ฮ่า ค่ะ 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 จัดการตัวเองได้ดีขึ้นไอติมมีเคล็ดลับในการเรียนหนังสือเก่งยังไงคะ
กับงานได้ค่ะ
ก็ผมคิดว่าก็แทนที่จะผมคิดว่าผมมองเอาเป็นเรื่องการสอบนะครับเพราะว่า
อ่า
มีเด็กบางคนที่แบบเครียดกันมากๆแล้วมีการสอบนะผมผมมองการสอบนี่การทวนสำหรับสอบนี่เหมือนภูเขาอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราทวนน้อยเกินไป ก็จะอยู่ตรงข้างล่างเราก็จะไม่ไม่ไม่ได้คะแนนดีครับแต่ถ้าเราทวนมากเกินไปก็เราก็อาจจะเครียดขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ แล้วก็ตกเขาไปอีกข้างหนึ่ง
ตกเขาไปอีกข้างหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเราเราควรจะแบบ
อ๋อ
แทนที่จะไปเร่งทวนในระยะเวลาสั้นๆก่อนสอบครับเราควรจะทวนทีละนิดทีละนิดทีละนิดมาเรื่อยๆครับก่อนสอบเป็นระยะเวลาค่อนข้างยาว
ค่ะก็เหมือนค่อยๆเดินขึ้นเขาแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดทีนี้ก็ผ่อนคลายอย่ามากเกินไปนะมากเกินเดี๋ยวตกเขาไปอีกโอ้โหนี่เขามีปรัชญาก่อน
ครับ ครับ
<laughs> มีวิธีคิดเหรอ
ไม่น่าใกล้ๆสอบจะดูทีวีเปิดทีวีเขาแก้เครียด
อ๋อพอถึงเวลาใกล้สอบจริงๆกลับสบาย
แล้วผมก็คิดว่าการทวนหนังสือนะครับเราไม่ควรทวนโดยใช้ระบบจำอะครับ
ยังไงดี
เราควรจะ ทวนโดยใช้ระบบ เข้าใจ มากกว่าเหมือนกับว่าเราเข้าใจอันนี้เราก็เอาไป
อืม ค่ะ
เขียนเองว่าเนี่ยเราเข้าใจอันนี้ว่ายังไงเราจะได้จำได้
ค่ะ อ๋อนี่
แทนที่จะไปจำออกจากหนังสือเลย
ค่ะเคล็ดลับของอะตอมล่ะคะ
ของผมก็คือว่า คือเพื่อนบางคนก็จะเหมือนกับว่า คิดว่าการทวนหนังสือทวนเพื่อสอบสอบสอบเสร็จแล้วก็จบอันนี้เป็น ความเชื่อที่ผิดนะครับคือผมคิดว่าการที่เราทวนหนังสือเราต้องคิดว่าเราทวนเพื่อตัวเองเราทวนเพราะว่าเรา เราต้องเราต้องอยากรู้จริงๆเราต้องคิดว่า
ค่ะ
การสิ่งที่เราจะอ่านสิ่งที่เราจะเรียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจและสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเราและ
ค่ะ
และทำให้เราเหมือนกับสนุกกับการอ่านหนังสือได้
อืม
แล้วก็ พอพอเราสนุกกับมันเราก็จะ ไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกท้อเราก็จะทำมันได้ตาม ตามที่เราต้องการแล้วก็เราก็จะประสบความสำเร็จเอง
ค่ะ
แล้วก็ต้องคิดว่า วิธีการทวนหนังสือก็คือเหมือนกับเหมือนกับของน้องนะครับก็คือว่าก็ต้องทวนมาตั้งแต่ ก่อนต้องต้องทวนมาตั้งนานแล้วก็ค่อยๆมา
นะคะ
ค่อยๆมาจนมาถึง
อย่าไปหักโหมตอนใกล้จะสอบไม่งั้นเครียดแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพด้วย
อย่าไปหักโหม สอบไม่งั้น จะเครียดเกินไป ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะอะตอม
ผมอยากเรียนเศรษฐศาสตร์อยากทำงานธนาคารครับ
อยากทำงานธนาคารไอติมล่ะคะอยากทำงานอะไร
ครับ
คือผมยังไม่คิดถึงอาชีพครับตอนนี้ แต่ว่าผมอยากพัฒนาประเทศไทยครับ
อยากพัฒนาประเทศไทย
โดยนำความรู้จากการที่ไปเรียนที่อังกฤษมา
โอ้โหแต่ว่าในรูปแบบไหนยังไม่รู้
ใช้พัฒนาประเทศไทย ยังไม่รู้
เป็นนักการเมืองหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
เราคุยกันว่าเขาน่าจะเป็นนักการเมืองเพราะว่าเขาเขาไม่เคยคิดมาก่อนนะคะว่าเขาจะอยากเป็นนักการเมืองแต่เผอิญช่วงหนึ่งที่เขาอยู่โรงเรียนนานาชาติโชลส์เบอรีเนี่ยเขาจะต้องนั่งรถผ่านถนนจันทร์ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่หาเสียงเยอะแล้วก็จะเห็นความแตกต่างของพื้นที่อะไรต่างๆเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่เราล้อๆกันมาตลอดคือเขาเป็นคนชอบสั่งคนอื่น
ค่ะ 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 ชอบจากคนอื่น
<laughs> ขนาดเข้าไปอังกฤษใหม่ๆพูดภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยได้ก็ยัง you do this you do that <laughs> แล้วดูเหมือนก็จะมีคนตามตามเขาจริงๆแล้วเขาอยู่ที่ไหนเขามักจะได้เป็นหัวหน้าถ้าเกิดเขาได้รับโหวตอะไรเงี้ยบ่อยๆอยู่โรงเรียนก็เราก็เลยคิดว่า
มีความเป็นผู้นำ อ๋อ ค่ะคิดว่าเป็นเพราะอะไรคิดว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่ไม่ไม่ทราบต้องถามเขาอะค่ะ
เออผมไม่แน่ใจครับ แต่ว่าผมผมก็ผม
ก็อาจจะเป็นที่แบบบุคลิกมาดเราหรือเปล่า
ต้องถามพี่ตอม <laughs> ว่าน้องชอบสั่งไหม
คือน้องเขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงคือว่าถ้าเขาคิดว่าอะไรถูกก็คิดว่าถูกคนอื่นจะคิดยังไงเขาไม่สนใจเขาคิดว่าเขาถูกอย่างเดียว
โอ้โห
อย่างนั้นก็ไม่ดีสิอย่างนั้นก็ไม่ดีนะ
เอ๊ะยังไงเอ๊ะอย่างนี้ก็ไม่ดีนะสิ
อ่าแต่ก็เป็นข้อดีนะครับก็คือว่าเหมือนกับเป็นยืนเหมือนกับ มีหลักในชีวิตว่าเราเชื่ออย่างนี้นะไม่ไม่เราจะไม่ถูก เราจะไม่ถูกเปลี่ยนใจจากคนอื่น
อ่าก็คือมีจุดยืนเป็นคนมีจุดยืนเด็ดเดี่ยวมั่นคงและอาจจะมีภาวะผู้นำที่เพื่อนๆดูแล้วรู้สึกว่าน่าต้องทำตาม
มีจุดยืนใช่
<laughs> นะคะ
แต่ก็แล้วแต่เขาค่ะเขาสามารถจะเป็นผู้นำในอาชีพไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักการเมืองใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะก็ได้เคล็ดลับดีๆนะคะจากคุณแม่คุณลูกทั้งสามท่านไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่พอแค่นี้ค่ะเขายังมีความฝันแล้วก็ยังอยากจะก้าวเดินไปตามแรงบันดาลใจของตัวเองซึ่งหลายท่านอาจจะฟังแล้วไปจุดประกายให้กับท่านผู้ชมได้ด้วยนะคะรวมไปถึงเรื่องของการศึกษาอยู่เมืองนอกทำยังไงการเป็นคนไทยแล้วก็เป็นนักเรียนทุนเนี่ยเขา คุณแม่ต้องสอนอะไรบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ